สองคนไทยหัวกะทิจะร่วมกันนำเสนอสาระสนุกเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขของคนไทย ดรหมวย หัวกะทิวิชาการที่คว้าคะแนนดีเด่นมาทุกชั้นทุกปริญญา และโน้ตเชิญยิ้มดาวตลกหัวกะทิที่มักจะมีแง่คิดชีวิตดีๆมาฝากผู้ชมของเขาอยู่เสมอ
และนี่คือรายการควิสโชว์
ที่จะเชิญคนไทยทั่วประเทศมาร่วมแข่งขันตอบปัญหาชิงเงินแสน คนไทยหัวกะทิ
คนไทยหัวกะทิคนไทยห้าสิบคนมาร่วมตอบปัญหาเจ็ดข้อตอบถูกตอบต่อตอบผิดตกรอบตอบได้เจ็ดข้อรับไปเลย หนึ่งแสนบาท
คำถามจะเป็นเรื่องใกล้ตัวที่คนไทยควรรู้ค่ะ
ทั้งภูมิปัญญาท้องถิ่น นวัตกรรมเพื่อการทำมาหากิน สิ่งดีๆที่มีอยู่ในชุมชน และเรื่องของสิ่งแวดล้อม
และที่นี่ก็คือโรงงานโตโยต้าบ้านโพครับ นอกจากจะมีเทคโนโลยีการผลิตที่ได้มาตรฐานสากล ยังให้ความสำคัญต่อการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม เขานำน้ำที่ผ่านการบำบัดมาใช้ทำอะไรครับ
คำตอบก็คือนำไปเลี้ยงปลาครับ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน รู้แล้วอย่ารอช้า
มาร่วมเป็นหนึ่งในคนไทยหัวกะทิกับเราค่ะ
คนไทยฉลาดเพราะคนไทยหัวกะทิ